ยังลูกออกัสเข้าแล้วนะ โอเค อ่ะทีนี้วันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำความรู้เกี่ยวกับ factorial นะคะมาใช้ในการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดครูเน้นตรงที่ว่าแตกต่างกันทั้งหมดนะคะแต่กรณีที่มีสิ่งของที่มันซ้ำกันเช่นเช่นสมมุติว่าลูกมีเสื้ออยู่ห้าตัวห้าสีเลยนะห้าสีต่างกันทั้งหมดนะคะหรือว่าสีเดียวกันแต่ลายต่างกันมันก็คนละแบบถูกไหมคะนอกจากเราซื้อยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนั่นคือสิ่งของที่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติลูกเอามาแขวนแขวนในไอ้ตู้เสื้อผ้าสังเกตง่ายๆการแขวนในตู้เสื้อผ้านะคะมันก็จะมี ด้านที่อยู่ซ้ายสุดกับขวาสุดถูกไหมมันจะมีตำแหน่งระบุมันจะมีตำแหน่งระบุนะคะก็คือมีหัวมีท้าย การเรียงสับเปลี่ยนนะคะการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของเพราะฉะนั้นลูกจะแขวนเสื้อห้าตัวที่แตกต่างกันเนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธี นะคะ หรือหรือถ้าลูกเอาเสื้อนักเรียนอ่ะเห็นไหมเสื้อนักเรียนเบอร์เดียวกันสีเดียวกัน ห้าตัวนะคะมาแขวนมาแขวน มาแขวนวิธีการแขวนก็ ไม่ได้คิดเหมือนกันกับสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดอันนั้นจะเป็นสิ่งของที่เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคิดมันจะคิดต่างกันตอนนี้ครูจะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดส่วนถ้าสิ่งของที่เหมือนกันอันนี้เป็นแค่พื้นฐานนะคะลูกจะไปเรียนอีกรอบหนึ่งคือม ห้ามันจะเป็นเพิ่มเติมและเจาะลึกในแต่ละเหตุการณ์นะคะ อ่ะลูกมาดูตรงนี้ลูกถ้าสมมุติเอ่อเรียงสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งคือมีทั้งหมด n สิ่งเช่นเช่นครูบอกว่ามีเก้าอี้อยู่เอ่อมีคนห้าคนนะคะมีคนห้าคนมีเก้าอี้อยู่หกตัว เอ้ห้าตัว มันก็จะมีเก้าอี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่และตัวที่ห้าถูกไหมถ้าลูกมีคนห้าคนนะคะเก้าอี้ตัวแรก มีโอกาสที่จะนั่งได้ทั้งหมดห้าวิธีหรือห้าแบบคือใครคนใดคนหนึ่งกขคงจมีห้าคนนะคะห้าชื่อนี้ถ้าคนแรกไปนั่งแล้วคนที่สองเก้าอี้ตัวที่สองมันจะเหลือเพียงแค่สี่วิธีถูกไหมก็คือคนแรกไปนั่งเก้าอี้ตัวที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งถูกไหมคะการนั่งเก้าอี้หรือยืนถ่ายรูปมีคนห้าคนมาจัดทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกสังเกตตัวเลขห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมันจะตรงกับ factorial คือห้า factorial ถูกไหมห้า factorial นี่คือการจัดเรียงสิ่งของทั้งหมด แต่เดี๋ยวลูกจะไปเจอโจทย์อีกแบบหนึ่งถ้ามีทั้งหมดห้าคนแต่มีเก้าอี้เพียงแค่สองตัวมีเก้าอี้เพียงแค่สองตัวลูกจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธีอ่ะใครเดาได้บ้าง มีเก้าอี้อยู่สองตัวมีคนอยู่ห้าคน จะจัด มานั่งบนเก้าอี้สองตัวเนี้ยได้ทั้งหมดกี่วิธีอ่ะใครเดาถูก ใครเดาได้อ่ะลองดูลองค่อยๆคิด เก้าอี้ตัวแรกนั่งได้กี่นั่งเอ่อมีโอกาสนั่งได้กี่คน กี่วิธีเก้าอี้ตัวที่หนึ่ง ให้นั่งเธอห้ามนั่งซ้อนกันนะ นะคะเนี่ยเก้าอี้ตัวที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสนั่งได้กี่วิธี คอปเตอร์
ห้า
ห้าวิธีเออ อี คิว ตอบห้าถูกต้องแล้วเก้าอี้ตัวที่สองล่ะลูก
สี่ครับ
สี่ครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเก้าอี้มีสองตัวคนมีห้าคนนะคะจะจัดได้ทั้งหมดยี่สิบวิธีหลักการคูณนะคะเพราะมันเป็นงานเดียวกัน เห็นไหมเราก็จะจัดได้ทั้งหมดยี่สิบวิธีไม่ใช่ห้าแฟกนะคะคนละความหมาย นอกจากเราเอาสิ่งของทั้งหมดมาเรียงนะคะมันจะตรงกับสูตรว่า n factorial วิธีนะคะอ่ะลูกมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะถ่ายรูปหกคน มีนักเรียนหกคนยืนเข้าแถว นะคะเข้าแถวคำว่าเข้าแถวเส้นตรงแนวตรงหรือ คำว่าเส้นตรงถ้าการจัดเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่เป็นเส้นตรง นะคะกับการจัดเรียงสิ่งของที่เป็นครึ่งวงกลมสังเกตสังเกตทั้งสองแบบนี้จะมีหัวกับท้ายมีหัวและท้ายมีหัวแถวและท้ายแถว เสมอเพราะฉะนั้นสองแบบนี้ก็คือการจัดเรียงสิ่งของที่เหมือนกันเลย นะคะ n fact ได้ถ้าเอามาจัดทั้งหมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกยืนเป็นวงกลมลูกยืนเป็นวงกลมหัวกับท้ายจะมาจรดกันถูกไหมจะมาจรดกันสูตรการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่เป็นวงกลมมันจะเป็น n ลบหนึ่ง factorial ก็คือหัก ตัวที่มันทับกันนะคะหัวกับท้ายมันมาชนกันต้องหักออกหนึ่งคน นะคะ เดี๋ยวลูกจะเรียนเพิ่มเติมแน่นอนนะคะอ่ะเรามารู้ก่อนว่าถ้าเรียงสิ่งของทั้งหมดคือหก factorial เห็นไหม หรือการจัดเรียงสิ่งของคือจัดเรียงของเล่นที่แตกต่างกันเขาจะระบุ ให้หนูเห็นเลยว่าเป็นสิ่งของที่แตกต่างกันมาเรียงบนตู้สินค้าเป็นแถวเป็นแถวอาจจะวางบนตู้นะคะบนชั้นก็ได้บนชั้นนะคะ มันก็เป็นอันเดียวกันนะคะ อ่ะต่อไปต่อไปคำตอบคือแปด factorial วิธีตอบติดแฟกไปเลยไม่เป็นไรครูอนุญาตในคำตอบนะคะอ่ะมาลองดูแบบฝึกหัดมีอยู่สิบข้อสิบข้อลองทำกันมาเริ่มข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง สมมุติครูมีตัวเลขนะคะเป็นเลขแค่ ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะในเซตนี้มีห้าตัวเรียงสลับกันจะได้ทั้งหมดกี่วิธี สับเปลี่ยนตัวเลขใครตอบได้บ้างคะ ได้กี่วิธี สลับ เนี่ยเห็นไหมสับเปลี่ยนตัวเลขก็เช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเท่าไหร่ ใครได้แก้มได้ไหม แก้มได้ไหมลูก อี คิว ลองดูซิ ข้อนี้ได้เท่าไหร่ มีตัวเลขห้าตัว หลักที่หนึ่งก็มีห้า
ถึงร้อยร้อยยี่สิบไหมครับ
หลักที่ อ๋อคอปเตอร์เอางี้การตอบขออนุญาตอย่างนี้ให้ลูกตอบติด factorial ไม่ต้องคูณ
อ๋อครับ
โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่
ห้าแฟกครับ
เออห้า factorial ก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเข้าใจไหมคะมีเลขอยู่ห้าตัวจะสลับที่กันเนี่ยได้ทั้งหมดห้า factorial วิธีหรือหนึ่งร้อยยี่สิบวิธีนั่นเอง นะคะเอามา มีเลขโดดหนึ่งถึงเจ็ดจะสร้างเลขหกหลักนะคะมีเลขให้แค่เจ็ดตัวลูกก็ใช้หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด จะสร้างเลขหกหลักได้ทั้งหมดกี่วิธี มีหนึ่งมีสองสี่ห้าหกเจ็ดมีเลขทั้งหมดหกตัวได้หกแฟกเนาะ ใช้เลขครั้งเดียวนะไม่ต้องเลขซ้ำนะ นะคะคนละความหมายเหมือนมีเลขครูมีเลขโดดให้หกตัวเหมือนเป็นเบี้ยนะลูกเบี้ยไอ้บิงโกหรือ crossword เนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อหกแฟกตรงกับเท่าไหร่ หกแฟกตรงกับเท่าไหร่ อี คิว เมื่อกี้ห้าแฟกคือเท่าไหร่นะห้าแฟกคือหนึ่งร้อยยี่สิบลูกคิดอย่างนี้สิห้าแฟกคือหนึ่งร้อยยี่สิบ หกแฟกมันเกิดจากหกคูณกับห้าแฟกถูกไหม ห้าแฟกคือหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมคะคูณกับหก
ร้อยยี่สิบครับ
คิดง่ายๆ เจ็ดร้อยยี่สิบวิธี นะคะ โอเคนะอ่ะต่อไปลูกต่อไป ข้อสาม ข้อสามใครได้แล้วจำนวนนักเรียนสิบสองคนยืนเข้าแถวชมภาพยนตร์ได้ทั้งหมดกี่วิธี ได้กี่วิธี ยืนเข้าแถวทั้งสิบสองคนอ่ะยืนเข้าแถวกันเรียง ได้ทั้งหมดกี่วิธี ตอบเป็น factorial เลย ตอบเป็น factorial ได้ทั้งหมดกี่วิธี
สิบสองแฟกเหรอครับ
ครับถูกต้องครับสิบสอง factorial วิธี เอามายืนทั้งสิบสองคนอ่ะยืนเลยสมมุติว่ามีเลขที่อ่ะครูกำกำหนดเป็นเลขที่เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบสอง ใช่ไหมคะมันก็ต้องสลับกันตั้งแต่หัวแถวอะที่มาอยู่ตรงไอ้คนที่ขายบัตรถูกไหมคะก็จะสลับกันไปเรื่อยๆอ่ะเลขที่หนึ่งอาจจะมาก่อนหนึ่งหรืออาจจะเลขที่สิบสองมาอยู่หน้าสุดก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งคูณกันถูกไหมคะอ่ะต่อไปข้อที่สี่ มีนักเรียนเก้าคนยืนเรียงแถวถ่ายรูปทั้งหมด ได้ทั้งหมดกี่วิธี
เก้าแฟกปะคะ
ค่ะ ถูกต้องไอเก้าแฟกวิธี นะคะ อันนี้คือสิ่งของทั้งหมดนะ เอามาเรียงทั้งหมดนะ ครูยังไม่ได้กรณียังไม่ได้ยกตัวอย่างกรณี เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้ว ถ้ามีทั้งหมดแล้วเลือกมาแค่สองหรือห้าหรือสามมันมีคำตอบเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้พาทำแล้ว เดี๋ยวจะเจอจะเจอสูตรนั้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเจอสูตรนั้นอ่ะข้อห้า นำธงชาตินำธงชาติลูกเอาให้ได้นะนำธงชาติเข้าร่วมแข่งขัน ในกีฬานานาชาติจำนวนสิบห้าประเทศ แต่ละประเทศมีหนึ่งธงเท่านั้นถูกไหม นำมาประดับริมทางเข้า ประดับริมทางเข้า มันก็จะมีตั้งแต่หน้าประตูมันก็จะมีลำดับถูกป่ะถึงแม้จะเรียงเป็นแบบทางโค้งก็ได้มันจะมีหน้าประตูจนถึงข้างในมันก็คือการเรียงสิ่งของที่เป็นแนวเส้นตรง นะคะเป็นแนวตรงนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ใครได้ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตำแหน่งแรก
ห้าสิบ
อ่ะว่ามาว่ามาไอ้ว่ามาเลย
ใช่สิบห้าแฟกไหมคะ
ใช่ค่ะสิบห้า factorial วิธี นะคะลูกอ่ะอย่างเช่นตำแหน่งที่หนึ่งสมมุติเนาะประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ เรียงไปสิบห้าถุงนะคะอันนี้คือประตู เพราะฉะนั้นครูถามว่าประตูติดประตูธงธงที่อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งจะมีโอกาสที่จะมาประดับได้ทั้งหมดสิบห้าวิธีถูกไหม สิบห้าธงชาติเลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะคะ ต่อไปถัดไปก็ต้องเป็นสิบสี่ถัดไปก็ต้องเป็นสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอันสุดท้าย เพราะฉะนั้นมันจะตรงกับ factorial คือสิบห้า factorial ไม่ต้องคูณกันนะลูกไม่ต้องคูณกัน นะคะอ่ะต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกมีคนสิบคนเข้าแถวขึ้นรถได้ทั้งหมดกี่วิธี ตอบเลย
สิบแฟก
เออสิบ factorial วิธีสิบ factorial วิธี ค่อยไปหาคำตอบเอาเป็นล้านนู่นแหละอ้าวมาทีนี้ เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ต้องวิเคราะห์ดีๆนะมีตอนนี้มีคนห้าคนไอกอขอคองอจอมีห้าคนนะลูกวิ่งร้อยเมตรแข่งกันนะคะวิ่งร้อยเมตรแข่งกันถ้าในวันจริงมันมีโอกาสที่เสมอ ถูกไหมเข้าเป็นที่หนึ่งพร้อมกันแต่ เงื่อนไขครูบอกว่าไม่มีใครเสมอกันก็แปลว่ามันจะต้องมีที่หนึ่งคนเดียวที่สองคนเดียวที่สามคนเดียวไล่ไปจนถึงคนสุดท้าย เพราะฉะนั้นจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธี จะมีวิธีการ เอ่อเข้าเส้นชัยได้ทั้งหมดกี่วิธี อี คิว ครับได้กี่วิธี เข้าที่หนึ่งได้กี่ได้ได้กี่แบบ
ห้าแปด
เออเข้าที่หนึ่งได้ห้าถูกไหมเข้าที่หนึ่งได้ห้า เข้าที่สองก็จะเหลือแค่สี่คนเข้าที่สามก็จะเหลือ หนึ่งในสามเข้าที่สี่ก็จะเหลือหนึ่งในสองเข้าสุดท้ายเหลือคนเดียวดังนั้นค่าตรงก็คือห้า factorial ก็คือร้อยเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบวิธี นะคะคิดง่ายๆอย่างนี้นะคะอย่าไปคิดมากห้องเราไหนอย่าคิดมาก ห้องเราอ่ะส่วนใหญ่จะตกเรื่องความน่าจะเป็นเรื่องเรียงสับเปลี่ยนจัดหมู่เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบตายตัวนะคะอ่ะต่อไปต่อไปข้อแปดข้อแปดจัดเรียงหนังสือเจ็ดเล่มจัดเรียงหนังสือเจ็ดเล่มต่างๆกันจะ จัดวางไว้บนหิ้งพระได้กี่วิธี วางบนหิ้งหนังสือคำว่าวางบนหิ้งหนังสือมันก็ต้องเป็นการจัดเรียงใช่ไหมลูก หรือ ลูกจำนะถ้าเป็นตู้ถ้าเป็นตู้หนังสือมีสองชั้นการจัดเรียงก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ย เออก็อาจจะเป็นเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอย่างเงี้ยอันเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อหิ้งหนังสือจะมีแค่ชั้นเดียวลูกก็เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเหมือนกันอันเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร เจ็ดแฟกวิธีค่ะ นะคะ การจัดเรียงหนังสือจะเป็นประมาณนี้ เนาะอ่ะต่อไปครับต่อไป ทีนี้คุณครูมีคำภาษาอังกฤษให้ อักษรเนี่ย มีทั้งหมดกี่ตัว นับก่อน
เก้า
อักษรมี มีเก้าตัวถูกไหมไอซ์อ่ะ อักษรมีทั้งหมดเก้าตัวแล้วแต่ละตัวซ้ำกันไหมมีอักษรซ้ำกันไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแปลว่าตอนนี้เป็นสิ่งของที่ต่างกันทั้งหมดสมมุติว่ามีอักษรทั้งหมดเก้าตัวเขาให้ลูกสลับกันโดยไม่คำนึงถึงความหมายคำว่าไม่คำนึงถึงความหมายคือไม่จำเป็นต้องไปเปิดพจนานุกรมนะคะเหมือนลูกเรียน crossword น่ะ crossword เธอต้องคำนึงถึงความหมายถูกไหมแต่อันนี้ไม่คำนึงถึงความหมายเลยจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธีคะ อ่าตอบ ไม่ยากนะไม่ยากนะตอบเลย เท่าไหร่
เก้าแฟกเหรอคะ
เก้าแฟกเก่งมาก นะคะเก้าแฟกวิธี ช่วยกันลูกช่วยกันเข้าใจหรือไม่เข้าใจช่วยกันตอบนะคะอ่ะต่อไป ธงแปดผืน ธงแปดผืนผืนละหนึ่งสีแปลว่ามีแปดสีในแต่ละธงนำมาผูกเป็นแถวยาวเพื่อทำสัญลักษณ์ธงชาตินะคะอ่ะสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีส้มอย่างเงี้ยจัดไปเรื่อยๆแปด แปดสี อ่ะอ่ะอันนี้คือแบบที่หนึ่งอ่ะแบบที่สองอาจจะเป็นสีขาวขึ้นก็ได้ เนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆแปดผืนคือมัดติดกันครูถามว่าจะจัดไว้ได้ทั้งหมดกี่วิธี คิดง่ายๆเลยตอบเลยเนี่ยข้อนี้
แปดเหรอคะ
อืมแปด fact วิธีค่ะแปด factorial วิธี ก็คือในตำแหน่งที่หนึ่งลูกจำให้ได้การเรียงสับเปลี่ยนหัวแถวกับท้ายแถวนะคะ หัวแถวจะได้แปดผืน ผืนใดผืนหนึ่งนะ ไม่ใช่ทั้งแปดผืนนะคะ ในตำแหน่งแรก ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยลูกนะคะ ตำแหน่งหัวแถวครูจะพูดถึงตำแหน่งหัวแถวก็แล้วกันริมสุดทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วลูกก็จับคูณกันมันจะมีค่าเท่ากับแปด factorial นะคะ นี่คือหลักการคิดง่ายๆ กรณีที่นำสิ่งของทั้งหมดมาเรียง ตอบง่ายเลย n factorial จบ เอาให้ได้นะ วิเคราะห์ให้ให้ออกนะ ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ที่เลือกมาไม่หมด ไม่หมด เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างแล้วเด็กห้าคนมีเก้าอี้สองตัว ใช่ไหมเด็กห้าคนมีเก้าอี้สองตัว อี คิว มันตอบแล้วว่าได้ยี่สิบวิธีก็คือห้าคูณสี่หลักการเดียวกันครูจะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ถ้าเมื่อกี้อ่ะเก้าอี้มีสองตัว เธอดูนะ เก้าอี้สองตัวคนมีห้าคนนะคะ เก้าอี้สองตัวลูกได้ห้าคูณอะไรนะ คูณสี่ตอบยี่สิบทีนี้คุณครูจะถามความสัมพันธ์ของตัวนี้ครูจะโยงเข้าสูตรให้ได้นะคะห้าคูณสี่ ห้าคูณสี่ถ้าเธอเขียนอยู่ในรูป factorial มันเกิดจากห้าคูณสี่คูณสาม fact หารด้วยสาม fact ใช่ไหม อี คิว ทันไหมเตอร์ทันไหมลูกห้าคูณสี่
ทันอยู่ครับ
ห้าคูณสี่ห้าคูณสี่ถ้าจะเขียนใน fact อะที่ที่ครูเอ่อทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะห้าคูณสี่ที่จะเขียนอยู่ในรูป factorial ก็คือการเติมด้วยสาม fact กับสาม fact เข้าไปทั้งเศษและส่วนเพื่อเป็นตัวตัดทอน ทีนี้ถ้าคุณครูจะเขียนรวมกันห้าคูณสี่คูณสาม fact มันก็คือห้า fact ส่วนด้วยอะไรลูกสาม fact ถูกไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมห้าคูณสี่คูณสาม fact คือห้า fact ไหมคะเฮ้ยห้องเราทันไหมนี่ห้าคูณสี่คูณสาม fact มันก็คือห้า fact นะคะห้าคูณสี่เนี่ยห้าคูณสี่คูณสาม fact มันก็คือห้า fact นั่นเอง ส่วนสาม fact ข้างล่าง ทีนี้คุณครูจะถามตัวเลขห้ากับสามเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรกับโจทย์ที่กำหนดให้ ถ้าสังเกตห้าคือจำนวนทั้งหมดห้าคือจำนวนทั้งหมด และไอ้เลขสามมันมาจากไหนสามมันมาจากไหนเอาไม่เห็นรู้เรื่องเลยมีห้าคนลูกดูอย่างนี้ ตรงนี้คือการเลือกหรือมีเก้าอี้อยู่สองตัว อันนี้มีห้าคน มีความสัมพันธ์กันยังไงฮึห้ากับสอง มันก็คือการนำเอาจำนวนทั้งหมดลบด้วยสิ่งที่เราจะต้องเลือกถูกไหมคะดังนั้นไอตัวสามมันเกิดจากห้าลบสอง factorial นั่นเองนะคะ <coughs> อ่ะดังนั้นครูจะเชื่อมโยงตรงนี้ให้มาเป็นสูตรนี้นะคะสูตรเรียงสับเปลี่ยน P N R P N R เท่ากับ N fact ส่วน N ลบ R fact นั่นเองนะคะ R ตัวนี้คือการเลือกมา มันไม่ได้ใช้ทั้งหมด ถ้าสูตรทั้งหมดมีสิ่งของทั้งหมดแล้วเอามาเรียงคือตอบเลย N fact แต่อันนี้คือมีมีทั้งหมดเท่านี้แต่เลือกมาเรียงไม่หมดนะคะ เราใช้สูตร P N R ได้เลยนะคะ <coughs> อ่ะพร้อมไหมอ่ะเพราะฉะนั้นสูตรสูตรสูตรเรามีอยู่ว่า n fact ส่วน n ลบ r fact เราจะเอาตัวนี้ไปใช้แล้วนะคะอ่ะพร้อมนะอ่ะลองดูนะลูก p การอ่านนะคะ บางคนอ่านอ่านสิบก่อนก็ได้ เนี่ยมันจะเป็นสูตรตัวนี้สิบ p สองหรือ p สิบ สอง ความหมายเดียวกันนะคะ ความหมายเดียวกัน เอาตัว n ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ไปอยู่ข้างหน้าห้ามอยู่หลังสุดนะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณครูจะถนัดเป็น P N R นะคะและเอ่อ P N R อ่ะลูกดูนะ P สิบสอง P สิบสอง มีค่าเท่ากับสิบ fact ส่วนสิบลบสอง fact ดังนั้นถ้าลบกันแล้วตอบเท่านี้ตัดทอนปั๊บปั๊บปั๊บได้เห็นไหมอ่ะลองมาสักข้อสิมาเอ่อ P เจ็ดสี่ P เจ็ดสี่ ก็คือเจ็ด fact ส่วนสาม fact ลูกรู้นะสาม fact คืออะไรสาม fact ก็คือเจ็ดกับสี่ลบกันนะคะ แล้วลูกก็ตัดทอนนะคะ ก็คือเขียนจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปไม่ติด factorial ลูกตัดทอนในใจได้เลยจับคูณกันนะคะ เป็นเท่าไหร่เฮ้ออันนี้สามสิบตัวนี้คูณกันเจ็ดสี่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณกับสามสิบเป็นเท่าไหร่ครับเตอร์เป็นเท่าไหร่ลูก
แปดสี่ศูนย์ครับ
แปดสี่ศูนย์เช็คเพื่อนนะคะ เพื่อนคุณถูกไหมลูก เช็คนะอ่ะต่อไป ต่อไปข้อสามพร้อมเลยนะ ข้อสาม P แปดสอง P แปดสอง ก็คือแปด fact ส่วนแปดลบสอง factorial นะคะแปดลบสองได้หก fact ดังนั้นถ้าเราตัดทอนก็จะเหลือเพียงแค่อะไรคูณกันไอเหลือเลขอะไรคูณกันลูก
แปดเจ็ดค่ะแปด
แปดคูณเจ็ดตอบห้าสิบหกค่ะค่ะนะอ่ะต่อไปต่อไป โอปอโอปอลองดูข้อข้อสี่สิลูกโอปอปอ
ค่ะ
อ่ะปอลองทำข้อสี่ให้ครูที่ลูก
มันเป็นเก้าส่วน
เก้าอะไรพูดใหม่
เก้าแฟกส่วนหกแฟกค่ะ
อ่ะโอเคเก้าแฟกโทษโทษโทษอ่ะเก้าแฟกนะลูกเก้าแฟกส่วนหกแฟกตัดทอนกันเหลือเท่าไหร่ลูกปอ
เออเหลือเก้า
คูณ
คูณเจ็ดคูณหกค่ะ
คูณแปดคูณ
เอ้ยเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกค่ะ
คูณหกไหม
เอ้ยไม่คูณค่ะ
ไม่คูณค่ะเพราะหกแฟกข้างล่างตัดทอนไปแล้วเนาะเอาคูณกันได้เท่าไหร่ลูกเตอร์เตอร์ได้เท่าไหร่ลูก
แป๊บนึงครับแป๊บ
ช่วยกันนะลูกช่วยกันนะคะได้เท่าไหร่เก้าคูณแปดคูณเจ็ดเป็น
ได้ห้าร้อยสี่ค่ะ
ห้าร้อยสี่ขอบคุณมากลูกห้าร้อยสี่นะคะอ่ะต่อไปต่อไปข้อต่อไปข้อห้าข้อห้า P สิบสอง สามมีค่าเท่ากับสิบสอง factorial ส่วนสิบสองลบสาม factorial ถูกไหมเป็นสิบสอง fac ส่วนเก้า fac สิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบคูณเฮ้ยคูณเก้าไหมนี่
ไม่คูณค่ะ
ไม่คูณได้เท่าไหร่ลูก
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบค่ะ
โอเคเยี่ยมมากหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบนะคะประมาณนี้ประมาณนี้อีคิวทันไหมไม่ใช่ไปทำกับข้าวกินอยู่นี่เนี่ย
ทันครับทัน
โอเคอ่ะลองทำลองทำกันมาพร้อมไหมครับมันมีกี่ข้อนี่สิบข้ออ่ะมาสิบข้อทำเองค่ะอ่ะครูให้เวลาทำนะคะทำตอนนี้นะทำตอนนี้นะลูก